มาค่ะเรามีอีกหนึ่งข่าวที่เป็นคลิปวิดีโอเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายไปด้วยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
จะลงจอดได้ไหมเนี่ย ลงมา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  อย่าทำอะไรเขา ไม่รู้
ตรงนี้นะคะมันเป็นภาพเหตุการณ์ค่ะซึ่งจากกรณีที่ Facebook ของเจมอย V+ คือเพจนี้นี่เขามีเรื่องราวที่เป็นคลิปวิดีโอที่มันค่อนข้างจะ Exclusive จริงๆนะตรงนี้ค่ะเขาเล่าว่าเป็นการโพสต์คลิปเหตุการณ์ระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่2คันเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่ามีคนนึงเนี่ยเดินไปที่โชเฟอร์แท็กซี่คันแรกใช่ไหมแล้วเขาเดินกลับมาที่แท็กซี่ตัวเองพร้อมกับหยิบอาวุธนี่เลยค่ะในมือของเขาเลย โดยฝ่ายหนึ่งเนี่ยถืออาวุธมีดเล่มยาวลงมาจากรถเพื่อข่มขู่พร้อมกับระบุว่าเอาอาวุธมีดจะเข้ามาทำร้ายคุณจะใช้อาวุธข่มขู่อย่างนี้คงไม่ได้มีปัญหาก็ควรคุยกันด้วยเหตุผลยังมีอาวุธซ่อนในรถอาจเข้าใจได้ว่าป้องกันตัวแต่หลังจากเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณไม่ควรใช้อาวุธข่มขู่ใครนะคะนวนครเขาถือมีดจะมาฟันแท็กซี่อีกคันครับแท็กซี่คันที่เขาจะฟันโวยวายว่าโดนแซงคิวเขาหนีทันเลยไม่โดนแต่ส่วนพวกเสื้อดำก็เข้ามาขู่ว่าเขาเนี่ยมาตั้งวินบนทางสาธารณะโดยอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลการุณเวชถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ค่ะได้เห็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะที่ปรากฏตามเพจเลยเขาได้ตามตัวนายสมศักดิ์อายุ51ปีเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ปรากฏในคลิปค่ะพร้อมกับอาวุธมีดนี่เลยค่ะท่านนี้นั่นเอง แหม เดินอย่างอาจหาญเลยทีเดียวพร้อมกับอาวุธมีดไปที่แท็กซี่คันข้างหน้านั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเขาทำไมต้องทำถึงขนาดนี้นะถ้าเกิดว่าจะเข้าไปคุยกันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ย จะบอกเจ้าหน้าที่ว่าอะไรทำไมถึงหยิบมีดไปแบบนี้มา ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่เรียกแท็กซี่ที่ปรากฏในคลิปนะคะมารับแจ้งข้อกล่าวหา นั่นก็คือพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรจอดรถในที่ที่มีเครื่องหมายห้ามจอดข้างๆมันเป็นขาวแดงหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจพร้อมกับส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่งมาทางด้านของโชเฟอร์คนนี้เขาชื่อนายสมศักดิ์นะคะที่เขามีมีด เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนขับรถลุยน้ำทำให้เครื่องสะดุดก็จอดริมทางต่อกับรถแท็กซี่คันอื่นๆแต่ต่อมาเนี่ยมีชายคนนึงลงมาโวยวายลงจากรถแท็กซี่อีกคันนึงนะลงมาโวยวายและตะโกนให้ของลับของลับนี่คืออะไรคะ ลองคิดกันเอาเองนะคะคุณผู้ชมแต่ตนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าให้ของลับใครจากนั้นก็ยังไม่หยุดโวยวายและชายดังกล่าวก็ขึ้นรถและขับออกไปจากที่เกิดเหตุโดยไปจอดข้างหน้านั่นเองตัวเองเนี่ยโอ้โหโมโหมากว่าเอามาด่าตนทำไมอะแล้วมาโชว์ของลับให้อีกตนก็จึงกลับไปที่รถและนำอาวุธมีดลงมาจากรถโดยเจตนาเพื่อที่จะนำไป ตัดกิ่งไม้ หรอคะเขาบอกว่าจะนำไปตัดกิ่งไม้แล้วก็หญ้าริมทาง แต่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยทำให้ชายดังกล่าวคิดว่าตนจะนำอาวุธมีดไปทำร้าย คุณถามจริงๆนะ คุณถืออาวุธมีดยาวขนาดนั้นเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็มีจิตใจที่รักถนนจะเอาไปตัดกิ่งไม้จะไปถางหญ้าตอนนั้นเหรอ ลองคิดดูนะคะและสรุปแล้วของลับเนี่ยมันคืออะไร ของลับดูในรูปไหนดูซิ ดิฉันอยากเห็นจังเลยทีมงานแต่ดิฉันไม่เห็นจริงๆของลับเนี่ย มันมองไม่เห็นจริงๆเขาบอกว่าแท็กซี่คันหน้าที่ขับหนีไปอ่ะ ให้ของลับกับตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหโมโหมากเลย โมโหมากแล้วก็กลับไปเอามีดซะเลยเพื่อจะไปตัดกิ่งไม้ <laughs> ตัดกิ่งไม้เพื่อลดอาการโกรธเหรอ อ่ะแล้วตนไม่ใช่สิคุณคนขับแท็กซี่คนนี้นะคะที่มีจิตใจที่ดีงามจะเอาไปตัดกิ่งไม้เขาบอกว่าปกติอาวุธมีดเนี่ยไม่ได้นำติดรถมาตลอดนะแต่เคยเจอว่ามาจอดจุดนี้แล้วพบว่ามันมีหญ้าขึ้นบนริมทาง ก็เลยอ่ะเจตนาคือจะนำมาตัดหญ้าและนอกจากนี้เป็นคนขับแท็กซี่หากินประวัติดีเคยเก็บทองคำหนัก14บาทและก็เงินสดใน 100,000 บาทคืนผู้โดยสารเมื่อปี63สุดยอดจริงๆอ่ะ สุดยอดจริงๆนะโชเฟอร์คนนี้ ดิฉันนับถือในจิตใจที่ดีงามของเขาจริงๆ
WeRnews ข่าวในมือคุณ